สงสัยไหมเราเรียนภาษาอังกฤษเยอะจังทั้งอังกฤษเพิ่มอังกฤษเสริมอังกฤษ โอ้ย blah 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 ในหนึ่งเทอมอะเราเรียนอังกฤษหลายตัวมากเลย จริงๆแล้วพี่บอกว่ามันดีมากแล้วนะที่น้องได้เรียนเยอะๆเพราะว่าอะไรรู้ปะตอนที่เราไปอยู่มหาลัยอะภาษาอังกฤษเขาสอนนิดเดียวเขาสอนแบบ เขาแทบจะไม่ได้โฟกัสอะเราอะจะต้องไปหาฝึกเองจากข้างนอกด้วยซ้ำซึ่งพี่ก็เลยถามครูที่โรงเรียนไปเนาะคือตอนนั้นน่ะอยู่มหาลัยแล้วนะก็เลยทักมาถามครูว่าครูคะ หนูไม่เข้าใจอะอยู่มหาลัยอะเขาแบบไม่ได้เน้นภาษาอังกฤษเลยเหมือนเขามาปุ๊บเขาก็ให้เราทำงานกลุ่มเขาก็แบบเหมือนไม่ได้ใส่ใจกับการสอนภาษาเขามากเลยเหมือนเราต้องไปหาข้อมูลเองอะ อ๋อครูก็เลยบอกพี่ว่าจริงๆแล้วอะนักศึกษาแปลว่าอะไร นักศึกษาคือคุณจะต้องมีความสามารถในการศึกษาหาความรู้เองพี่ก็อ๋อ แล้วนักเรียนแปลว่าอะไรนักเรียนนักเรียนก็คือคนที่ต้องมาเรียนคือจะมีครูอ่ะจะทำหน้าที่แบบ สอนป้อนป้อนป้อนแต่ว่านักศึกษาคือต้องไปหาความรู้ research ค้นข้อมูลเอง นี่แหละถ้าเกิดว่าเขาให้เรียนภาษาอังกฤษเยอะๆตอนมัธยมอะเก็บเกี่ยวให้มันเยอะๆพยายามพูดให้มันได้พยายามแบบเอาให้ถึงที่สุดเพราะพอขึ้นมหาลัยปุ๊บ present อย่างเดียวพูดอย่างเดียวใช้อย่างเดียวถ้าเกิดความรู้ไม่ถึงก็ไปหาเพิ่มแค่นั้นเองมันก็เลยต่างกันนะคะ